นี่นะฮะคือเป็นเซรั่มของ ROJUKISS นี่นะครับ
ค่ะ
แอนตี้-กราวิตี้ คือวันนี้อยากจะบอกเลยว่าไอ้เจ้าเซรั่มตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีส่วนผสมของ พี ดี อาร์ เอ็น ถ้าเกิดว่าไปคลินิกคุณจะรู้เลยว่าเวลาบอกว่าคุณหมอขอ พี ดี อาร์ เอ็น หน่อยสักช็อตสองช็อตสามช็อตเขาก็จะแบบจึ๊ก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 เข้าไปหน้ามันก็จะฟูขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถามว่าทำไมมันถึงเป็นนวัตกรรมใหม่เพราะวันนี้มันไม่ต้องฉีดที่สำคัญที่สุดไอ้เจ้าตัวนี้เขาเขาสกัดมาจากปลาแซลมอน
ค่ะ
ส่วนผสมตัวนี้มันใกล้เคียงกับ
ใกล้ DNA ของเรา
ใกล้ DNA ของเรามาก
โอ้
เซรั่มตัวนี้มันช่วยเรื่องราวของ กรอบหน้า
ค่ะ
ตัวพี่เองนะของพี่เองเนี่ยกรอบหน้ารวมไปถึงใต้ตาเมื่อก่อนพี่ก็มีใต้ตาก็ใช้ตัวนี้แหละบำรุงนะฮะก็คือทาใต้ตาเข้าไปและที่สำคัญที่สุด คอหรือเห็นผลเร็วมาก
ค่ะ
ภายในสัปดาห์เดียวนะฮะ เซรั่มขวดนี้ปกติแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับวันนี้พิเศษจริงๆนะฮะในรายการนี้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
ค่ะ
แล้วไม่พอนะฮะวันนี้แถมขวดเล็กให้อีกสามขวด จากปกติแล้วราคารวมทั้งหมดนะขวดใหญ่หนึ่งขวดเล็กสาม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก บาทไม่ต้องจ่ายครับคุณจ่ายแค่ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นอย่าลืมนะครับ ROJUKISS เฟซ อาย เนค เซรั่ม นะครับก็เรียกว่าขวดเดียวนี่คุ้มค่านะฮะหน้าตาคอครับ